แล้วก็สวัสดีนะครับ พี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามผลงาน พานท้ายและหน้าไม้ยิงปลา วันนี้ก็ เอาไม้ประดู่ส้ม มาให้ชมนะครับ แกะกันลื่นนะครับ รูปทรงประมาณนี้ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ID Line 062 นะครับ 992 3213 ย้ำนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ID Line 062 992 3213